สวัสดีครับ ผมตัวแทนกลุ่มกองทัพภาคที่ สาม กลุ่ม สอง อี ตำบลหงส์หิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เสนอแผนการปฏิบัติการป้องกันภัยยาเสพติด โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ระยะเวลาการดำเนินการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด สอง เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ทราบถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด สถานที่การจัดอบรม ห้องประชุมเทศบาลตำบลหงส์หิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เป้าหมายผู้ร่วมกิจกรรม แปดสิบ คน โดยการรักษาระยะห่างตามมาตรการโควิด สิบเก้า ผู้รับผิดชอบโครงการ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลหงส์หิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ผู้ติดตามประเมินผลโครงการ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหงส์หิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหงส์หิน อสกรตำบลหงส์หิน สถานีตำรวจภูธรอำเภอจุน ทุนทางปัญญา เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหงส์หิน กำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหงส์หิน ทุนทางสังคม ปลัดฝ่ายความมั่นคง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหงส์หิน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุนทรัพย์ เทศบาลตำบลหงส์หิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา การประเมินผลก่อนอบรม หนึ่ง พบปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน หลังการอบรม มีการจัดสรรพื้นที่เพื่อสร้างลานกีฬาสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้เวลาว่างในการออกกำลังกาย ห่างไกลจากยาเสพติด สอง มีมาตรการทางสังคมของชุมชน กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ